คลิปนี้จะทำจำลองให้ดูนะครับ ถึงเรื่องความต้านทานนะครับ ความต้านทานมันมาจากอะไรยังไงนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ให้นึกถึง ความยากลำบากในการเดิน ความยากลำบากในการที่จะไหลเหมือนท่อน้ำหรือสายน้ำที่มีเศษดินเศษหินเศษทรายไปตันรูนะครับทำให้มันไหลไปยาก ก็หลักการเดียวกันกับความต้านทานในสายไฟและอุปกรณ์นะครับ ทั้งสวิตช์ทั้งรีเลย์ทั้งขั้วกาวขั้วบวกนะครับ ถ้าหลวมเป็นสนิมไหม้คือทุกอย่างที่มันทำให้ไฟเดินไม่สะดวกเนี่ย จะเรียกว่าความต้านทานหมดเลย ให้มองภาพง่ายๆ อย่างมอเตอร์สตาร์ทหรือหลอดไฟนะครับ เมื่อมีความต้านทานเข้ามาเกี่ยวข้อง คือความต้านทานเยอะนั่นแหละ ไฟมันจะไม่สว่าง ผมยกตัวอย่างให้เป็นหลอดไฟนะครับ ในเรื่องของความต้านทาน ถ้าขั้วดี หลอดดี สายไฟทั้งบวกและลบดี หลอดไฟก็จะติดเต็มประสิทธิภาพ เหมือนมอเตอร์สตาร์ทนะครับ สายไฟดีแน่นดี ไม่หลวม ไม่เป็นขี้เกลือ มอเตอร์ก็จะต้องหมุนแรงหมุนเร็วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ดูจากหลอดไฟตรงนี้นะ ไฟไหลสะดวกนะครับ มันจะติดสว่างนะครับ ให้ดูหลอดไฟนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไรที่มันเกิดความต้านทานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ไฟมันจะไม่สว่าง อันนี้ยกตัวอย่างไฟผ่านสะดวกเต็มที่นะครับ สว่างประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีความต้านทานเกิดขึ้น สายหลวม สายไม่แน่น รีเลย์สกปรก มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลอดไฟก็ไม่สว่าง มอเตอร์สตาร์ทก็ไม่แรง มอเตอร์ปั๊มติ๊กก็ไม่แรงนะครับ ดูนะครับ เปรียบเทียบนะครับ อันนี้ไฟเดินดี อันนี้ไฟหรี่ลงมา คือความต้านทานเยอะ ไฟไปได้ลำบากนะครับ